สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยุพลีก็จะมาแก้ไขแก้เสียงวิดีโอยาวนะคะ อัดเสียงนะคะ เปลี่ยนเสียงนะคะ วิดีโอยาวเราเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกหาวิดีโอนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เลือกเลือกเลือก เราจะโพสต์นะคะ เดี๋ยวเราจะโพสต์นะคะ เลือกดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราลองเลือกตัวนี้นะคะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้เขาให้สร้างคลิปเรียว เราก็สร้างโพสต์แทนขึ้นตรงนี้นะคะ เราจะทำในช่องคุณคิดอะไรอยู่ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ช่องคุณคิดอะไรอยู่นะคะ วิดีโอยาว แล้วก็กดแก้ไขตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนเสียงตรงนี้นะคะ
เสาห้านะคะ
เนี่ยค่ะ แล้วก็เลื่อนตัวนี้นะคะ ปิดเสียงก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาเพิ่มไว้ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รอก่อนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เราก็มากดตรงนี้นะคะ แล้วถ้าเราจะบันทึกเราก็บอกว่า หลวงพ่อเสาห้านะคะ ไปเที่ยวได้นะคะ อำเภอนคร อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก แยกแยกจปรนะคะ เพื่อนๆลองไปเที่ยวได้นะคะ แวะผ่านไปผ่านมา เพื่อนๆไปลอดโบสถ์ได้นะคะ เป็นทำด้วยนิลนะคะ นิลคล้ายๆนิลนี่แหละค่ะ ไปได้นะคะ เพื่อนๆแวะไปได้นะคะ เดี๋ยวลองฟังดูนะคะเพื่อนๆ
เสาห้านะคะ ไปเที่ยวได้นะคะอำเภอนครอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกแยกแยกจปรนะคะ เพื่อนๆลองไปเที่ยวได้นะคะ แวะผ่านไปผ่านมา เพื่อนไปลอดโบสถ์ได้นะคะ เป็นทำด้วยนิลนะคะ นิลคล้ายๆนิลนี่แหละค่ะ ไปได้นะคะเพื่อนๆแวะไปได้นะคะ
เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำปกตินะ
เสาห้า
นี่ค่ะ แล้วก็พิมพ์ไปปกตินี่แหละค่ะ พิมพ์อันนี้ของคลิปยาวนะคะ ช่องคุณคิดอะไรอยู่เวลาแก้ไขเพื่อนๆตรงนี้นะคะ เราก็ทำปกตินะคะเพื่อนๆ ถัดไปอะไรเราก็ปกติค่ะ